สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในการสรุปนะฮะกลยุทธ์รอบค่ำนะครับของการวิเคราะห์หุ้นต่างประเทศราคาทองกองทุนและคริปโตเคอเรนซีนะฮะประจำวัน ที่ 16 มีนาคม 2565 ช่วงค่ำนะครับก็ คลิปเดียวนะครับสำหรับห้องเทรดของพวกเราเนี่ยก็ทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับส่วน ทางฝั่ง YouTube เองเนี่ยเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะ ไปตัดแยกให้นะครับหุ้นกองทุนทองแล้วก็บิตคอยน์นะครับก็ขอบคุณทุกท่าน นะครับที่ติดตามรับชมมานะครับทั้งที่ Subscribe มาในห้องเทรดนะครับหรือแม้แต่ติดตามทางช่องทางต่างๆนะครับวันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่า เดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยหลังจากไลฟ์เสร็จเนี่ยผมมี คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะต้อง refresh course นะครับต่อคือเขาเรียกว่ามานั่งทบทวนความรู้ใบอนุญาตนักวิเคราะห์นะครับ แล้ววันนี้มันต้องเซตระบบออนไลน์ ก็คือไม่เป็น <laughs> ต้องให้น้องแอดมินเขามาช่วยนะครับที่จะต่อคือต้องนั่งเรียนนะฮะเดี๋ยวนี้ต้องนั่งกันแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วนิดนึงแต่ว่าจะเอาใจความสำคัญมาหลักๆคือเมื่อเช้าเนี่ย ได้คุยไปหมดแล้ว แต่ในความเห็นส่วนตัวเลยเนี่ยพูดกันตรงนี้เนี่ยถ้าผมเป็นประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยผมไม่ขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องจ่ายดอกเพิ่ม เคารพกันอยู่เนี่ยข่าวออกมาเจรจาเนี่ยผมไม่เห็นว่าจะเจรจากันได้เลยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน คือในฉากหน้าเนี่ยถ้าสมมุติข้อมูลที่เรามีรัสเซียไปบุกทำไมยูเครน แต่ถ้าเราค้นข้อมูลลงไปเขาเตือนมานานแล้วว่ามีกิจกรรมบางอย่างที่เขาไม่อยากจะให้ นาโต้และชาติสมาชิกมาป้วนเปี้ยนแถวยูเครน ทีนี้เนี่ยการรับข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน มันก็เลยประเมินสถานการณ์ที่ผิดแปลกและแตกต่างกันนั่นคือใจความและเนื้อหาถูกไหม ถ้าเป็นผมว่ายืดเยื้อ ไม่ใช่ยืดเยื้อเพราะรบพุ่งกันนะยืดเยื้อเพราะมีคนได้ผลประโยชน์ที่เป็นขาใหญ่เยอะแยะมากมาย ผลกระทบเนี่ยจะเป็นตัวประกอบอย่างพวกเราท่านๆที่ไม่ใช่พระเอกและผู้ร้าย ยังดีที่บ้านเมืองเราเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ในเรื่องของกินของใช้ปัจจัยสี่นะ อาหารเกษตรกรรมอะไรพวกนี้ ถ้าผลิตอาหารเองไม่ได้ยุ่งแบบนี้นะครับ ผมเริ่มจากหุ้นก่อนแล้วกันเพราะมีประเด็นคืออะไรก็ ดัชนีตลาดหุ้นฮั่งเส็งปรับตัวขึ้นมา 9% นะ ดัชนี ของหุ้นไม่ใช่ดัชนีหุ้น เทนเซ็นอาลีบาบาพวกนี้ขึ้นมา 20% อาลีบาบาคือเจ้าของอะไรเจ้าของบริษัทค้าปลีกก็ Shopee เมืองไทยใช่ไหมอาลีบาบาก็คือ Shopee โลกอ่ะก็คือ Amazon โลกอ่ะ ค้าขายทั่วโลกนะครับอาลีบาบาทำไปเล่นไป Tencent นี่ก็เป็นคอนเทนต์เกมอะไรพวกเนี้ย วันที่เท่าไหร่เนี่ย 2-3 เมษายนน้องๆก็จะมี แข่งชิงชนะเลิศกันหลายเกมเลยเดี๋ยวนี้คือ e-sport อะคำว่า e-sport มันเป็นอาชีพไปแล้ว เรียนเก่งก็ไปทางเรียน วิชาการเก่งก็ไปทางวิชาการ ควบคุมและ control เล่นเกมควบคุมมือถือเก่งก็ไปทางที่ตัวเองถนัดเห็นไหม ไม่ต้องเลือกให้ใครถนัดทางไหนไปทางนั้น นี่ก็เป็นเจ้าของคอนเทนต์ทางด้านเยอะแยะมากมายในโลกอินเทอร์เน็ต แต่สำหรับผมเนี่ยคือต้องตั้งคำถามว่าลงมาทำไมล่ะ ก่อนหน้านี้คือตัวพวกนี้ไม่ได้แย่เลยนะ ยกเว้นว่าฮ่องกงนะแย่ ดัชนีในส่วนของ ETF เขา แต่ถ้าเป็นดัชนีของจีนนะผมว่าไม่ได้แย่ มันคนละเรื่องกัน กลายเป็นว่า Tencent แล้วก็ Alibaba ขึ้นมา 20% ซะอย่างนั้น จริงๆไม่บอกแล้วไม่ควรลง มันยังดีอยู่เลยตัวประเภทนี้แต่ว่าถ้ามองลงไปก็คือการทุบเอาของธรรมดาธรรมดานะ ทีนี้ก็เป็นข่าวที่ออกมาก็ไปเกี่ยวกับ คุณจรูนลงจรูมของเราพวกเรานะเอ้ยธนาคารกลางแห่งชาติจะประกาศขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยขึ้นดอกเบี้ยบริษัทร้านรวงต่างๆมันแย่ต้นทุนการกู้ยืมสูงขึ้นข่าวมาแปะไว้อย่างนั้นแปะเดี๋ยวเขาขึ้นดอกเบี้ยตลาดหุ้นขึ้น หาสาเหตุไม่เจอเพราะอะไรตลาดบางทีมันก็หาคำอธิบายไม่ได้ อย่างวันนี้บิตคอยน์เท่าไหร่ขึ้นไป8เมตรแต่ก็อยู่ได้8วิใช่ไหมล่ะแป๊บเดียวก็ลงมาเดี๋ยวไปดูต่อ มันก็ล้างท่อธรรมดานะครับสำหรับตัวคริปโต แต่ทีนี้ในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ยเอามาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆก็ใช้เยอะใน เรื่องของ Synthetic Stock เหมือนกัน หันมาดู Alibaba ใน Synthetic Stock Premium 24% ดูไม่จืดเลยครับเล่นไม่ได้ครับอย่างนี้ คุณฝาก UST เนี่ยเฉยๆ 20% ยังจะดีกว่าเลย ตัวพรีเมียมเยอะขนาดนี้อย่าเข้าเลยครับเสียเปรียบราคาตลาด78เขาขายคุณ97คนละเรื่องเลยครับแบบนี้นะครับแย่นะครับแย่คือในแย่ในมุมราคา แบบนี้เราเสียเปรียบ ตัวที่เล่นได้ก็เหมือนเดิมที่เอามาคุยก็คือโค้กเนี่ยเขามาขายลด discount ให้ ถามว่าทำไมเขาลด discount ให้นะครับเรามองในมุมของเทรดธรรมดาถือ 100% ไม่ใช่ future เนี่ย ผมว่าฟาร์มเนี่ยมีประเด็นในคน short เยอะ เขาขายมาต้องมาหาคนซื้อเพื่อที่จะ hedging โบรกพวกนี้จะต้อง hedge กินแค่ส่วนต่าง ถ้าโบรกเรารู้ว่าเขา bet เมื่อไหร่นี่ยุ่งอะ bet ก็คือถ้าตลาดขึ้นตลาดลงเขาไม่มีตังค์จ่ายเรา นั่นคือสาระสำคัญแสดงว่ามีคนขายโค้ก short โค้กในตัวการฟาร์มเยอะถ้าผมเดานะแล้วก็ต้องมาปล่อย discount ที่ตัวเนี้ยให้คนมาซื้อราคาตลาด59มาซื้อในนี้ Synthetic Stock 55จะอย่างเงี้ย น่าสนใจมากกว่าตัวประเภทอย่างนี้เห็นไหม ตัวที่2เนี่ยดัชนีตลาดหุ้นเหมือนกัน QQQ NASDAQ Vasco เนี่ยกับ SPY คนละ Premium Discount เลยตัวนี้ไม่น่าเล่น Premium เกือบ10แต่ทั้งที่เป็นดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกัน Discount 400 เมื่อวานเท่าไหร่ 393 range ตั้งแต่ 393 ถึง 410 เนี่ยเข้าได้ ดีกว่าเสียอีกที่จะไปเล่นกับพรีเมียมถ้ามีพรีเมียมเยอะ ไม่สนใจ เสียเปรียบ อ่ะอย่างส่วนน้ำมันยังพอหลับหูหลับตาได้พรีเมียมสัก 3 สัก 4 ยังพอไหวครับ 69 71 แต่ต้องไปดูราคาสักนิดหนึ่งที่จะเข้า ถ้าให้ผมเช็คลงไปตอนนี้ผมสนใจ S&P 500 ตัวหนึ่ง discount ดี แล้วก็โค้กตัวหนึ่ง discount ดีรวมไปถึงนี่ไงทองลงมาเยอะดูสิพรีเมียมเล็กๆ น้อยๆขนาดนี้ IA อยู่ ทองลงมาทำไม เหมือนกันกับตลาดหุ้นลงมาทำไมก็ทุบเอาของธรรมดาธรรมดาคำว่าทุบคือเขา short สั้น แต่เป็นมุม trader นะครับ แต่ว่าผมออกแบบทองเป็นทองแท่งให้มันเป็นฟูกไว้ คือไม่ขายไม่ตัดขาดทุนไง ติดดอยก็ติดไม่เป็นไรเป็นทองแท่ง อนาคตข้างหน้ามันมา กำลังจะสื่อไปถึงคนที่เล่น Gold Future นะครับ บริหารเขาบริหารเป็นกันอยู่แล้วแหละ คนเล่นสัญญาซื้อขายทองล่วงหน้าพวกนี้นะฮะ MMIM เนี่ยอย่าให้มันหลุด นะเหมือนเห็นวันนี้คุณเห็นบิตคอยแป๊บเดียวปุ๊บขึ้นไปปุ๊บลงมาใคร short อยู่วางสถานะ วางเงินไม่พอโดนบังคับปิดเนี่ยทองเขามีประสบการณ์เรามีประสบการณ์กันอยู่แล้ว เล่นเป็นแท่งง่ายกับชีวิตมากกว่า วันอีกตัวหนึ่งที่พรีเมียมน้อยๆแบบนี้ผมก็เล็งไว้เหมือนกัน ถ้าโดนทุบอีกสวยเลย ขอให้ขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้ถ้าขึ้นดอกเบี้ยแล้วทองเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล็งเอาไว้ เพราะพรีเมียมไม่เยอะ เห็นไหมผมจะใช้คำว่าเทรดก่อน ในเฉพาะ mirror นะฟาร์มเนี่ยหลังๆเนี่ยแบบว่าเป็นคำที่แบบชักจูงกันเข้าไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ long กับ short หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าซึ่งมันมีความเสี่ยงนะ แต่ผมต้องอยู่กับสมาชิกหลังห้องก่อน นะน้องๆเนิร์ดๆเนี่ยไปได้เลย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ คนที่เก่งอยู่แล้วอย่าง Apple แบบนี้พรีเมียม 1.6 ราคาลงมาเห็นไหม157 158เนี่ยเข้าได้เป็นไม้ที่ 1 Apple ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจพรีเมียมไม่เยอะราคาสมเหตุสมผลกับแนวรับแนวต้าน นั่นคือองค์ประกอบกรอบ buy ที่เอามาขึ้นมาก่อนเลยสำหรับชาว ที่เล่นหุ้น ครับทีนี้ S&P 500 โค้ดของมันทำไม SPY ก็เป็นกอง ETF ที่ได้รับความนิยมต้นๆของโลก คุณไปดูนะครับกองทุนหุ้นต่างประเทศของคุณที่เป็นกองทุนดัชนี เขารวบรวมเงินในประเทศขึ้นมาแล้วก็มาซื้อกองทุนนี้ต่ออีกทีเขาเรียก Fund on Fund แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมาย ขณะที่พอร์ตคุณวอร์เรนบัฟเฟตยังถือไว้เลย ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมค้นให้ต้องใช้วอร์เรนบัฟเฟตทั้งหมดนะมั้ง ขอเรียงวาสโกใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแกถือแวนการ์ดวาสโกเนี่ย S&P 500 ETF ไม่เหมือนกัน แกถือทั้ง S&P 500 ทั้งเป็นดัชนีทั้ง 2 กองเลยครับ นี่พอร์ตคุณวอร์เรนบัฟเฟตที่ผม แกะดูนะ เพราะนั้นเองเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับ ถ้าสมมุติมาเล่นดัชนีกับคนที่เพิ่งเริ่ม ค่อยๆทำ นะค่อยๆเริ่มไป ไม่ใช่อีลุงตุงนางไปซื้อเพราะมีของแถมแบบนั้นนะอันตราย เห็นไหมตัวนี้เท่าไหร่ ถ้าคุณเล่น synthetic stock แล้วได้แต่สัก 400 เนี่ย บวกลบสวยนะ ชาวบ้านก็ 420 นะครับคุณผู้ชม 410 ผมมันไม่มีตัว discount ให้ ถือแล้วถือต่อ ถามว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยมันจะขึ้นหรือเปล่าหรอกเขาขึ้นดอกเบี้ยมันจะลง ยิ่งขึ้นดอกเบี้ยแรงๆตลาดหุ้นลงดึงดัชนีลงมาเตรียมเฉลี่ยครับจะเพิ่งลงก็ตลาด370หรือต่ำกว่านั้น360เนี่ยตรงนี้เป็นไม้ที่2ตลาดหุ้นขึ้นจากการขึ้นดอกเบี้ยเลอะเทอะ ตลาดหุ้นที่ไหน จะขึ้นมาด้วยแบบจะยอมรับต้นทุนการกู้ยืมที่สูงขึ้นใจเย็นๆเป็นแค่ขึ้นระยะสั้นล่อกันได้มามีคนขายใส่ปุ๊บเดี๋ยวลงอีก มองภาพไหมแต่ถ้าเขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยต่างหากทั้งหุ้นทั้งบิตคอยน์และทองคุณไปเลือกเอาเลยครับหลับตาจิ้มก็ได้ตัวไหนเนี่ยแต่ดูนิดนึงว่าตังเข้าที่ไหน ตังเข้าที่ไหนตัวนั้นมันก็วิ่งแรง เรื่องดอกเบี้ยจะเป็นตัวจักรสำคัญสำหรับคืนนี้นะ ทีนี้ QQQ เห็นไหมก็จะเป็น NASDAQ เห็นไหมก็เป็น ETF เนี่ยคุณต้องเข้าใจโค้ดมันก่อน ครับคราวนี้มาดูดัชนีเซ็ตนะที่เป็นบ้านเราบ้างก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นภาษาผมอย่างที่บอกเล่นกันเองตอนนี้คือเราเล่นกันด้วยตังตัวเองตังต่างชาติไม่ค่อยมีแล้วหนีเข้าไปถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหมดเดี๋ยวจะขึ้นดอกเบี้ย 1,066 ครับใครอยากขายใครร้อนเงิน 1,036 ก่อนอันนี้ไม่ว่ากันหลังจากที่ปรับตัวคือเราดูลักษณะนิสัยเขาเห็นแล้วใช่ไหมเส้น200วันเส้น200วันเส้น200วันแบบเนี้ยขึ้นมาข้างบนขายทำกำไรจะไปมากกว่านี้เงินต้องเข้ามากกว่านี้ต้องเห็นบาทแข็งแต่ณปัจจุบันบาทอ่อนไม่ไหว กองทุนน้ำมันล่ะถือแล้วถือต่อถือได้ไหมเนี่ยมันถือมันตั้งแต่ปีที่แล้วใครตีลังกาขายก็ไม่ว่าแต่ต้นทุนที่เพิ่งมาเข้าใหม่ๆอันนี้ต้องมาคุยกันใครถือมันจะคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยคุณจะทำท่าไหนเหมือนทองก็ว่าแต่คนที่จะเข้าเนี่ยอาจจะต้องเห็นก็ทุบมาสัก58แบบนี้ได้ตอนนี้68เห็นไหมราคาน้ำมันปรับตัวลงมา เห็นไหมน้ำมันยังคงขึ้นอยู่นะ แต่ให้ซื้อเวลาย่อลงมาไม่ใช่ไปไล่ราคากันเขาจะลบแล้วเขาจะลบแล้วนั่นแหละมีคนขายให้คุณเขาออกข่าวมาบางทีข่าวเนี่ยมันโดนซื้อคอนเทนต์นะ แต่ผมไม่อยากพูดว่าเดี๋ยวจะโดนแบบดราม่าอีกนะนักข่าวบางทีคือสำนักข่าวเนี่ยเขามีการเขียนข่าวเองและข่าวเขาเรียกข่าว PR เคยได้ยินข่าว PR ไหม ถ้าคุณรู้จักข่าว PR และเข้าใจข่าว PR คุณจะเข้าใจจอร์จ โซรอสมากขึ้นกว่าเดิม ข่าว PR คือเขียนตามสั่งอะ แต่มันไม่ค่อยดีถ้าพูดไปมันเป็นโลก dark สีเทาที่คุณจะต้องเข้าใจและตีให้ออกเองว่าเวลานักข่าวเขียนออกมา เขียนจากที่เขาไปศึกษาหาข้อมูลหรือเขียนข่าว PR สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ รบกันแล้วไม่มีวันสงบเรียบร้อย อ้าวเจรจากันแล้วน้ำมันก็ลงไม่รู้ถามว่าทำไมเขาขึ้นมา2ส่วนไงขึ้นมาจากเงินเฟ้อแล้วเจรจาจบหรือยังล่ะ ผู้ใหญ่โจยังจะไป ยูโรแถวแถวยุโรปอยู่เลยมันจะจบไม่จบไหมล่ะและเดี๋ยวดูข่าวหลังจากนี้นะในส่วนของคริปโตกับทองนะมีข่าวที่เห็นอยู่ว่าไม่จบง่ายๆแน่58 68ยังคงดีอยู่ส่วนพลังงานทางเลือกไม่ว่าจะเป็นไฮโดรเจนเห็นไหมให้ลงมาแถวๆสัก10ต่ำกว่า14ใครไม่มีเข้าได้นี่ก็ ETF อีกกองหนึ่ง หรือแม้กระทั่งพลังงานสะอาด ICLN เนี่ยประเทศไทยกองบ้านเราก็ไปซื้อไว้เยอะเหมือนกัน Fund on Fund แบบเนี้ย17 18 เพื่ออนาคตได้ แต่ไม่ใช่วันนี้ที่มันจะขึ้น เห็นไหมแล้วมาเฉลี่ยทีถึง 11ถึง13 กองเริ่มต้นนะเห็นไหมระดับนี้ทั้งนั้นถ้าไม่แตกพานะ เดี๋ยวพอไปขายก็พาไปขายไฮเดิมก่อนจุดแรกเขาระบายของกัน เห็นไหมว่าเราไม่ซื้อที่ดอย นิสัยอะไรเอามาจากคุณวอร์เรน บัฟเฟตแกไม่ชอบอะไรที่หวือหวา แกไม่ชอบอะไรที่ไม่รู้จัก แกไม่ชอบอะไรที่เป็นกระแส แกจะรอจนไม่มีใครเอา หรือราคาลงมาเยอะๆ และหุ้นตัวนั้นต้องเป็นหุ้นที่ดี ไม่ใช่ราคาลงมาเยอะๆ แล้วเป็นหุ้นปั่นแบบมันก็ตายเหมือนกัน 10วอร์เรน บัฟเฟตก็หมดก็เจ๊งได้หมดตัวเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อด้วยอะไร คุณถามตัวเอง ซื้อเพราะข่าว ได้ส่วนหนึ่งมาดูราคาประกอบว่าจุดไหน ซื้อเพราะเพื่อนบอกหรือว่าซื้อเพราะศึกษามาดีแล้ว สาระสำคัญมาอยู่ตรงนี้ ARK ของคุณแคที่วูดยอดฮิตติดลมบนเห็นไหม ลงมา ถ้า NASDAQ ไม่ขึ้น แล้วถ้าวันนี้ขึ้นดอกเบี้ยมันจะเหลือหรือครับ เพราะฉะนั้นสมมุติคุณไปได้มาแล้วแถวๆ58นะใครได้ 80 ไม้นี้ไม่ต้องนะ 50 เข้าได้ไม้ที่ 1 ใครได้ 80 มาแล้วรอตรงนี้เลย 34 หรือ 50 ตรงนี้เป็นจุดเฉลี่ยเนี่ยคือจุดที่กรอบตรงนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดเฉลี่ย เพราะถ้าขึ้นแล้วนะหุ้นนวัตกรรมที่ส่วนใหญ่กองนี้ถืออยู่ มันไม่ดีต่อต้นทุนการกู้ยืมครับก็เรียก R&D Research and Development นะต้นทุนประเภทนี้มันเป็นต้นทุนจ่ายทิ้งอ่ะ มันมีความเสี่ยงถ้าวิจัยและพัฒนาไม่ได้ ขาดทุน วิจัยและพัฒนาแล้วคู่แข่งวิจัยและพัฒนาดีกว่าขาดทุนเหมือนกัน ไม่ใช่กองทุนนะหุ้นที่ถืออยู่ มีความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ย สาระสำคัญเลยเพราะนั้นเนี่ยดีไหมดีหุ้นที่ถืออยู่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเขาคัดเลือกหุ้นเนี่ยผมไม่เถียง แต่หุ้นที่ตอนนี้ที่เจออยู่ถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยเป็นไง เพราะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าคุณเจอโรมพาวเวลคิดจะประคองตลาดหุ้นต้องไม่ขึ้นดอกเบี้ยครับ แล้วตลาดหุ้นจะพุ่งพรวดพราดเลย คราวนี้แหละนะคุณแกที่จะได้ไฟสาดส่องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเห็นไหม เรื่องดอกเบี้ยเป็นเรื่องหลักอย่าเพิ่งหลงอย่าเพิ่งตามเกมเขา อีกตัวหนึ่งตลาดหุ้นขึ้นมา ก็ต้องถามว่าลงมาทำไม ETF เขาแต่ก็ดีที่ลง ผมติดอยู่ตรงนี้นี่พูดกันตามตรง สิ่งที่อาจจะเป็นการพูดปลอบใจตัวเองนะ ผมไม่ติดที่ดอย 98 กับ 58 มันห่างกัน 40 นะคุณ 58 ผมเตรียมลงมาสิ 38นะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมซื้อเนี่ยผมเขียนให้เป็นตัวเลขกลมๆนะจริงๆ 39 40 มัน 20 เอง มองภาพบอกไหมผมเตรียมเฉลี่ยตรงนี้ครับ แล้ววันนี้จริงๆ การเห็นตลาดหุ้นขึ้นมา 20% นั้นไม่ค่อยชอบนะในมุมส่วนตัวนี่คือ bias นะครับเพราะผมถืออยู่นะ คุณต้องฟังผมดีๆนะอย่าฟังแล้วเคลิ้ม พอถามว่าทำไมขึ้นไปแบบนี้อยากให้ลงอีก อันเรียกว่าแช่งก็ไม่ว่ากันเพราะอยากเฉลี่ยถูกๆ 58 38 ผมไปเฉลี่ยไม่ได้ผมจะได้ประมาณสัก 48 กึ่งกลางกรอบใช่ไหมแต่แถวนี้เอง ขึ้นไปไฮเดิมผมก็ขายแล้ว เกือบ 100% ไง แต่ขณะที่คนที่ติดอยู่ตรงนี้ต่างประเทศแล้วกันนักลงทุนต่างประเทศติดตรงนี้อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกล่ะ ก็ไม่แปลกนี่ซื้อ ETF กันจากกองทุนต่างประเทศแล้วกันเป็นของแถมนี่ ถ้าไม่ดูราคาจะเจอภาพแบบนี้ครับ ไม่ได้ว่าอะไรแค่ให้หลักคิด นะครับสอนให้คิดว่าเฮ้ยเราจะซื้อจากอะไรซื้อจากเพื่อนบอกซื้อจากราคาหรือซื้อจากหัดดูราคากันจริงๆจังๆเสียที ป้าบอกไหมไม่เห็นต้องวิเคราะห์อะไรกราฟเกลิฟอะไรดูแค่ราคาให้เห็นดูให้เห็นว่าใครเขาถืออยู่ new มาหรือยังของคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์มัน new low อย่างต่อเนื่องเดี๋ยวอาจจะ rebound ขึ้นก็ไม่เป็นไร ตัวกระแสนี่เขาพาลากไปดอย12พอมีข่าวคุณวอร์เรนบัฟเฟตขึ้นเนี่ยปู่วอร์เรนบัฟเฟตขึ้นก็เล่นตามข่าวปู่ซื้อลงมาเท่าไหร่6 6มา12เนี่ยเท่าไหร่ลงมา 100% นะจุดซื้อที่ดีคือลงมาอีกสัก 100% สิ ส่วนความปลอดภัยจะมีมากลงมาสัก3สิถามว่าลงได้ไหมคุณก็ลองไม่ขึ้นดอกเบี้ยสิหุ้นตัวนี้มันจะลง ถามว่าทำไมเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยมันจะดีกับภาคธนาคารครับธนาคารจะได้กำไรเยอะมากขึ้นเนี่ยหุ้นมันต้องดูแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยมันจะทำให้ภาคธนาคารเนี่ยแข็งแกร่งและไปต่อได้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือสาระสำคัญของตัวนี้นะ คราวนี้นะเรามาดูต่อกันในส่วนของ ตัวไหนน้องที่ดูกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ นะคุณบาเรนบัฟเฟตเหรอ อาลีบาบาเสียดายมันซื้อในตลาดนู้นไม่ได้ก็เสียดายอ่ะ คือถ้าใครติดอยู่120สมมตินะมีเข้า120อ่ะ มันได้71แบบคือใจผมอยากจะให้คุณได้แต่แถวตรงนี้เลยครับสมมุตินะคุณติด120อย่างแรกเลยคุณไม่ติด320ดูตัวเองไว้ก่อนนะถ้าติด120เป็นไม้ที่1ใช่ไหมผมกะว่า82นี่จะเข้า เพิ่ม แต่82ไม่ต้องเข้าเพิ่มแล้วเพราะมันกระชากแก็บมา ผมกะว่ายังไม่จบหรอกที่ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าจริงๆไม่ต้องรีบครับ58ก็มาเฉลี่ยดีกว่า สมมุติว่า60 60 120นะบวกกัน180หาร2เท่าไหร่90ต้นทุนเฉลี่ย90เราอยู่แถวๆนี้เอง ถ้าขึ้นไปแค่ไฮเดิมจุดสูงสุดเดิมหรือ240เราก็ยังพอมีกำไรที่สมน้ำสมเนื้อนะเห็นไหมในส่วนของตัวนี้อ่ะมาจบที่ Apple แล้วกันสำหรับในส่วนของตลาดหุ้นตัวนี้เห็นไหมได้ไหมตัวนี้ได้ครับไม้ที่158เกิด ขึ้นดอกเบี้ย Apple ถึงแม้จะถือเงินสดมันก็ลงได้ตามตลาดหุ้นเช่นเดียวกัน138อย่าลืมนะไม่ใช่ว่าลงมาไม่ได้นะหุ้นประเภทอย่างเงี้ยเพราะตอนเนี้ยนะ supply chain มันแย่ ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นและโดยเฉพาะกลุ่มพวกนิกเกิลพวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้เงินเฟ้อมันสูงขึ้นต้นทุนการผลิตของ Apple สูงขึ้น ถ้าเขาไม่ขึ้นราคาสินค้าอย่าง iPhone iPad อะไรนะและคงราคาไว้เท่าเดิมนะครับ กำไรจะลดลงพอกำไรลดลงเนี่ยตัวนี้มันจะลงมา เพราะฉะนั้นใน mirror ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ Apple ดูดีๆขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยคืนนี้หุ้นมันจะตกนะทำไปเล่นไป